พุทโธ ธัมโม
ตั้งสติ
สังโฆ
ห้ามโกรธ
อิติปิโส
โปรดใจเย็น
ภควา เจริญจิตเจริญธรรมญาติโยมสาธุชน วันนี้ เราจะได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัตรเช้า เปิดหนังสือไปที่หน้าสองหน้าหนึ่งทำวัตรเช้าหน้าหนึ่ง <coughs> เมื่อพร้อมแล้วก็เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน <coughs> อัญชลี วันทา อภิวาท พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา <coughs> อัญชลี วันทา โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระ อรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ พระองค์เองพุทธ นาภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโน ญาณสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ปฏิบัตินี้แล้ว ตามมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเม หิสกาเร หิยะถาระหังอโรปิเต หิอภิปุชยามา ข้า พระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะ นี้อ่านยกขึ้นไว้ตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโน ภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพมุตโต เป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผ่านนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ปัจจิมาชนะตานุกัมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสกาเรตุขตปันนาการปุเตปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ ทั้งหลายเหล่านี้ อันเป็นบรรณาการของคนยาก อัมหากังทีกรตังอิตายาสุขายา เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาล นานเทอญ
กรวดน้ำตอนเช้า หันธรรมยังสัพพปัตติทานคาถาโยปนา มาเส ปุญญาสิทานิกตันสยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโน หนตุสัตตานันตาปมานกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้า ในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาโกนาวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโย เทธาเมจาปยาติทาวะอัญเยมันชัตตเวลิโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตาติทันติโลกัสสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวกาลาสังสรันตาภวะภเว สัตว์ทั้งหลายตั้ง ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียว ขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ดียาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนะปชานันติเทวะเตสังนิเวทโยงสัตว์เหล่าใดรู้ส่วน ที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสตาสทาหนตัวเวลาสุข วิโน เขมาปะทันจะปามปนตุเตสาสาสิจตังสุภา ลองเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญ แผ่ให้แล้วสัตว์ ลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิดอหังพันเต สัมมาทิฏฐิงสมาทานังสัพพังทุกขัง
ตั้งสติ ห้ามโกรธโปรดใจเย็น เป็นมิตรกันเธอเกิดมาชาตินี้ ตั้งสติ ห้ามโกรธโปรดใจเย็น